สารานุกรมฟุตบอลไทย อี พี สามสิบเจ็ด ย้อนตำนานสโมสรดังต่างประเทศเยือนเมืองไทย ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาประเทศไทยคือหมุดหมายสำคัญของการทำตลาดของทีมฟุตบอลระดับโลก หากเปรียบเทียบในอาเซียนเมืองไทยคือเป้าหมายหลักที่ทีมชั้นนำระดับโลกมักเดินทางมาเยือนเสมอ ทั้งความชื่นชอบฟุตบอลของแฟนบอลไทย การจัดการแข่งขันที่ได้มาตรฐาน และบรรยากาศประเทศที่สวยงาม เหมาะกับการปรีซีซั่นของทีมชั้นนำระดับโลก สารานุกรมฟุตบอลไทย อี พี นี้จะพาแฟนๆไปหวนรำลึก สิบ แมตช์ที่สโมสรระดับโลกเคยมาเยือนเมืองไทยในยุคก่อน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี สองพันหนึ่ง ทัพปีศาจแดงจัดว่าเป็นทีมที่ยกทัพมาเยือนเมืองไทยบ่อยมากถึง หก ครั้ง ซึ่งทีมดังจากเกาะอังกฤษจัดทีมชุดใหญ่ มาให้แฟนบอลไทยได้ชมฝีเท้าถึงขอบสนามทุกครั้ง แต่ครั้งหนึ่งที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลไทยยุคเก่าและยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ก็คือการมาเยือนเมืองไทยในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งจัดว่าเป็นยุคทองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผงาดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษอยู่หลายปี แถมยังสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกด้วย โดยเกมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันหนึ่ง ป๋าเฟอร์กี้ อเล็กเฟอร์กูสัน เฮดโค้ชสมองเพชรคุมทัพมาเอง พร้อมลูกทีมระดับพระกาฬอย่างรอยคีน เดวิดเบคแฮม ไรอันกิกส์ ฮวนเซบาสเตียนเวลอน ดไวท์ยอร์ก แอนดี้โคร รุดฟานิสลอย และฟาเบียนบาเตส โดยเกมนัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะทีมชาติไทยไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ท่ามกลางแฟนบอลเต็มความจุสนามราชมังคลากีฬาสถาน ลิเวอร์พูลปี สองพันหนึ่ง แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหนึ่งสโมสรที่มีแฟนบอลในเมืองไทยมากที่สุด และมาเยือนเมืองไทยหลายครั้ง และในปี สองพันหนึ่ง พลพรรคเดอะคอปหอบสามแชมป์สดๆร้อนๆ ที่เพิ่งคว้ามาครองได้ทั้งยูฟ่าคัพ เอฟเอคัพ และลีกคัพ มาให้แฟนบอลลิเวอร์พูลในเมืองไทยได้ยลโฉมกันแบบฟูลทีม โดยลูกทีมของเชลาอูริเย่โค้ชจอมเทคนิคนำทัพมาโดยไมเคิลโอเว่น ร็อบบี้ฟาวเลอร์ เอมิลเฮสกี เจมี่แรดแนป ซามี่ฮูเปีย แพทริกแบเกอร์ จอห์นอาเนลิเซ่ วลาดิเมียร์สมิเซอร์ เจมี่คาร์เกอร์ และยาลี่ลิมาเน่นเป็นต้น เกมในนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันหนึ่ง สาวกเดอะคอปเมืองไทยเข้ามาเต็มความจุสนาม ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเฉือนชนะทีมชาติไทยไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยไมเคิลโอเว่นที่เพิ่งคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนั้น ยิงคนเดียวถึง สอง ประตู อาร์เซนอลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นับว่าเป็นความโชคดีของแฟนบอลไทย ที่ได้ชมฝีเท้าของไอ้ปืนใหญ่แห่งลอนดอน เพราะหลังจากที่อาร์เซนเวนเกอร์พาทีมผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พวกเขาก็สถาปนาขึ้นมาเป็นคู่แข่งขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนั้น เกมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เดอะกันเนอร์ขนทัพนักเตะชื่อดังมาเต็มทีม นำโดยโทนี่อดัม มาตินคีโอน เดวิดซีแมน พาทริกวิเอล่า เอมานูเอลเปอร์ตี มาร์คโอเวอร์มา เฟเดริกลุงเบิร์ก นิโคล่าอาเนลกา และเอเวนโกคานู แต่เกมนัดนี้เป็นทีมชาติไทยที่เฉือนชนะอาร์เซนอลไปอย่างสุดมัน สี่ ประตูต่อ สาม เชลซีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นยุคที่เชลซีเริ่มสร้างทีมใหม่ โดยการทุ่มเงินคว้าสตาร์มาร่วมทีม ขณะที่โค้ชชุดนั้นเป็นลุดคลิต อดีตตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์ โดยการมาเยือนเมืองไทยมีขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เดอะบลูนำทัพมาโดยจีอันฟรังโกโซรา โรเบโต ดิมาติโอ มาร์คฮิลส์ ฟองเดอเบิร์ฟ แดนเปเตสคู และอีกหลายคน ก่อนที่จะเฉือนชนะทีมชาติไทยไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เป็นหนึ่งเกมที่สร้างความสุขให้กับแฟนบอลเชลซีและแฟนบอลไทย ที่ได้ชมแข้งระดับตำนานถึงหลายคน เอซีมิลานปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ยุคทองของเกาโชเซเรียอาอิตาลี และยุคยิ่งใหญ่ของเอซีมิลาน ที่มีนักเตะที่เป็นขวัญใจแฟนบอลทั่วโลกอย่างโรเบโต บาโจมาเยือนเมืองไทย พร้อมกับดาราดังทั้งจูเรจิ เลตินี ชองปีอาปาแปง สเตฟานโน เอลานิโอ โรเบโต ลอเรนซินี และอีกหลายๆคน โดยเกมนี้เกิดขึ้นที่สนามสุพัชราไสยเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยเอซีมิลานเสมอกับทีมชาติไทยไปอย่างสนุก สอง ประตูต่อ สอง บาร์เซโลนาปี สองพันสอง ในอดีตไม่บ่อยครั้งที่ทีมจากสเปนจะบุกมาเยือนเมืองไทย และการมาทัวร์ไทยของบาร์เซโลนาในปี สองพันสอง นับเป็นครั้งแรกของพวกเขาที่มาเยือนเมืองไทย เกมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันสอง โดยทัพบาร์ซ่าชุดนี้มีแกนหลักเป็นนักเตะจากเนเธอร์แลนด์หลายคน เช่นแพทริกไคเวิร์ด แฟรงค์เดบัว ฟิลิปโคคู มิเชลไรซิเกอร์ และยังมีดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างซาเบียซาบิโอรา และผู้รักษาประตูอย่างโคเซ่เรนาเกมนี้บาร์เซโลนาลงแข่งขันกับสโมสร บี ซี เทโรศาสนะ แชมป์ไทยลีก สอง สมัยซ้อนในขณะนั้น ก่อนจะเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และบาร์เซโลนาชนะในการดวลจุดโทษ สี่ ประตูต่อ สาม เรอัลมาดริดปี สองพันสาม หนึ่งในเกมที่อยู่ในความทรงจำของแฟนบอลไทยยุคนั้นตลอดกาล เพราะนี่คือยุคทองของการรวมนักเตะที่ดีที่สุดในโลกมาอยู่ในทีมเดียวกัน สิบ สิงหาคมปี สองพันสาม สนามราชมังคลากีฬาสถานไม่เพียงพอต่อความต้องการของแฟนบอล ที่ซื้อบัตรเต็มความจุเพื่อเข้ามาชมแข้งกาลาติกอส ที่นำทัพโดยซีเนดินซีดาน เดวิดเบคแฮม หลุยส์ฟิโก้ ลาอูกอนซาเรส อิเก้กาซิยาส โรเบโตคาร์ลอส กูตี เฟอร์นันโด มอเรเอนเตส รวมถึงโรนัลโด ที่แม้จะมีอาการบาดเจ็บ แต่ก็ร่วมเดินทางมาด้วย โดยเกมนั้นนี้เป็นไปอย่างสนุก และเป็นเรอัลมาดริดที่เฉือนชนะทีมชาติไทยไป สอง ประตูต่อหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกปี สองพัน ในสมัยก่อนนอกจากทีมจากลีกอังกฤษ อิตาลีและสเปนแล้ว แน่นอนว่าบาเยิร์นมิวนิกยอดทีมแห่งเยอรมัน ก็พยายามสร้างการตลาดในประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้าปี สองพัน พวกเขาเองก็เคยมาเยือนเมืองไทยมาแล้วตั้งแต่ยุค แปดสิบ เลยทีเดียว โดยเกมในนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนปี สองพัน ณ สนามศุภชลาศัย ลูกทีมของออตมาฮิตเฟลที่เพิ่งคว้าเดบิวแชมป์นำทัพมาโดยจอมห้าหัวเสืออย่างสเตฟานเอฟเฟนแบกและดาราดังอีกหลายคน เช่นโทมัสตรุน เปาโลเซอร์จิโอ มิเชลทานาด ฮาซานซาลิฮันมิซิส โอเว่นฮากรีฟ ก่อนจะเฉือนชนะทีมชาติไทยไป สอง ประตูต่อหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นิวคาสเซิลถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความผูกพันกับแฟนบอลชาวไทยมาอย่างยาวนาน ย้อนอดีตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม พลพรรคทูนอาร์มี่เดินทางมาอุ่นเครื่องเมืองไทยถึง สอง นัด ทั้งที่กรุงเทพมหานครและลพบุรี โดยมีนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในเกาะอังกฤษขณะนั้น อย่างเควินคีแกน รวมถึงดาราดังเช่นเทอร์รี่แม็กเดอร์มอต คริสวอร์เดล โดยเกมแข่งขันกับทีมชาติไทยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ก่อนจะเฉือนชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สโมสรซานโตสปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดท้ายด้วยความคลาสสิกก่อนยุค แปดสิบ แน่นอนว่าแม้นักเตะจากอเมริกาใต้จะเก่งกาจระดับโลกขนาดไหน แต่สมัยนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องยากที่จะย้ายไปค้าแข้งในยุโรป แม้เปเร่จะได้ชื่อว่าเก่งกาจที่สุดในโลกลูกหนังในยุคนั้น แต่เจ้าตัวก็ต้องยอมค้าแข้งในลีกแซมบ้าจนตลอดอายุการค้าแข้ง และนับเป็นความโชคดีของแฟนบอลไทยยุคนั้น เมื่อทัพนักเตะซานโตสของเปเล่บุกมาเยือนเมืองไทย โดยพบกับทีมกรุงเทพผสม ซึ่งเป็นทีมรวมนักเตะฝีเท้าดีของเมืองไทย แต่ก็ต้านไม่อยู่ก่อนจะพ่ายไป หนึ่ง ประตูต่อหก ท่ามกลางแฟนบอลเต็มความจุของสนาม และทั้งหมดก็เป็น สิบ แมตช์คลาสสิกที่สโมสรจากต่างประเทศมาเยือนเมืองไทย แน่นอนว่าน่าจะมีแมตช์ประทับใจของแฟนบอลเป็นอย่างดี และในอนาคตไม่แน่ เราอาจจะได้เห็นสโมสรระดับโลก มาเยือนเมืองไทยอีกครั้งก็เป็นได้ ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเพจสารานุกรมฟุตบอลไทย โดยในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเรื่องใดต้องรอติดตาม